ดูด่วนทีมชาติไทยก้าวทุกข้ออ้าง กลับมาสะสางฟิลิปปินส์ในบ้าน เล่นที่ราชมังจัดเกมรุกให้เต็ม เล่นเพื่อแฟนบอลชนะเข้าชิงให้ได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆนะครับเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งนะครับสามประกันไฮไลท์นะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัย คลิปนี้เก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รอบรองชนะเลิศเกมแรกกันหน่อยที่ทีมชาติไทยของเราไปเยือนทีมชาติฟิลิปปินส์ปรากฏว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจนะครับ ทัพช้างศึกของเราแพ้ฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองเป็นเกมที่น่าเสียดายมากๆนะครับ ทีมชาติไทยของเราเล่นแบบ play safe ไปซะหน่อย เล่นแบบหวังจะเสมอนะ ไม่ได้เล่นตัวใหญ่กว่าสักเท่าไหร่นัก สุดท้ายถึงขั้นแพ้เลย แน่นอนเกมเมื่อวานนี้ เป็นอีกหนึ่งนัดที่แฟนบอลชาวไทยเซ็ง นักเตะเซ็ง อีชิอิก็เซ็ง มีความผิดพลาดหลายอย่างทั้งเกมรุกที่ใช้โอกาสเปลือง เกมรับก็เสียประตูกันง่ายๆ นี่คือสิ่งที่เราต้องไปปรับปรุงแก้ไข ใครที่ฟอร์มไม่ดีที่โดนวิจารณ์ก็ต้องกลับไปทำงานหนัก และกลับมาสู้กันต่อเพื่อจะได้รับคำชมให้ได้นะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนบอลชาวไทยเซ็งนะ ต้องยอมรับนะครับ ผลการแข่งขันมันไม่ได้ แต่ฟุตบอลมันมีสองนัดครับคุณผู้ชม อย่าลืมว่าเรายังไม่ตกรอบ นัดที่จะกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นเกมสำคัญ ชนะด้วยสกอร์ห่างมากกว่า สอง ประตู เข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่ถ้าเกิดชนะด้วยสกอร์ห่าง หนึ่ง ประตู ต้องต่อเวลา ถ้าเกิดยังยิงไม่ได้ก็ต้องดวลจุดโทษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่านี่คือเกมสำคัญที่ทีมชาติไทยต้องบุกต้องเปิดเกมรุกใส่ เมื่อวานนี้นักเตะผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะอย่างมาซาตาดะอิชิเฮดโค้ชนี่ออกมาขอโทษแฟนบอลเลยนะว่า เป็นเกมที่น่าผิดหวังเขายอมรับจริงๆ ไม่มีข้ออ้างอะไร แพ้คือแพ้ ก็เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไข อิชิเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะกลับมาเก็บชัยชนะและเข้ารอบชิง ฝากแฟนบอลไปให้กำลังใจเชียร์เยอะๆที่ราชมังนะครับ อันนี้เป็นคำพูดของอิชิอินะ เมื่อวานนี้อิชิอิก็ต้องยอมรับว่าแท็กติก การแก้เกมการเปลี่ยนตัวต่างๆ ดูเหมือนไม่เป็นใจจริงๆ แต่ยังมีอีกหนึ่งเกมให้แก้ตัว ซึ่งอิชิเห็นแล้วนะว่าระบบที่ใช้อยู่ สี่สามสาม จะใช้เปิดเกมรุกใส่คู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ work การยืนคู่กันระหว่างอัครพงศ์กับพีรดล ไม่ตอบโจทย์ในเกมรุกอาจจะต้องปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง มีทีเด็ดเท่าไหร่ใส่ให้หมดตั้งแต่แรก เบนจามินเดวิดผมว่าถึงเวลา comeback ตัวจริงสุภโชคตัวจริงต่อเนื่องนี่แหละได้กลับมาเล่นที่ราชมังสนามที่ถนัดและเช็คสุภโชคสารชาติเจ้าเช็คเนี่ยเปิดใจบอกว่าก็การกลับมา ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งแรกหลังจากเจ็บไปนานเนี่ยก็ผิดหวังกับฟอร์มแล้วก็ผลการแข่งขันแต่เขาเนี่ยเพิ่งกลับมาและยอมรับว่า หญ้าเทียมส่งผลต่อการเล่นแต่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างเพราะจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขเชื่อว่าเล่นที่ราชมังจะต้องเอาชนะให้ได้เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเราต้องก้าวผ่านทุกข้ออ้างครับ นัดที่ราชมังไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วต้องชนะชนะให้ขาดลอยผมเชื่อคุณภาพของทีมชาติไทยถ้าใส่เต็มร้อยเล่นแบบตัวใหญ่ผมว่าชนะได้แต่เมื่อวานนี้มันมันก้ำกึ่งไปหน่อยสุดท้ายก็โดนนะครับและอย่างที่บอกว่าฟุตบอลอาเซียนเนี่ยมันไม่มีเกมไหนที่ง่ายอีชีพูดแล้วนะว่าอาเซียนเนี่ยยากมากคู่ต่อสู้เจอไทยใส่เกินร้อยทุกทีม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถประมาทได้สักเกม โอ้โหจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงคุณผู้ชมขนาดฟิลิปปินส์ที่เราไม่แพ้มาห้าสิบสองปีวันนี้เราแพ้เขาแล้วอ่ะ เออมันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ง่ายจริงๆครับเพราะฉะนั้นต้องใส่เกินร้อย และนัดที่เล่นในบ้านที่ราชมังเนี่ยผมอยากให้แฟนบอลไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆนะไปสัก สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น คนกำลังดีเพื่อจะไปเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเพราะอะไรไหมเกมนี้มันไม่สามารถมีข้ออ้างอะไรได้แล้วเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนักเตะได้มาแบบจัดเต็ม แล้วที่สำคัญเนี่ยโดนทางฝั่งฟิลิปปินส์ทำไว้เยอะอย่างโจทานเข็มดีเนี่ยโดนทั้งศอกแล้วดูดิแผลเผลอถลอกหมดเล่นที่สนามหญ้าเทียมที่ไม่ค่อยได้คุณภาพที่ฟิลิปปินส์นักเตะหลายๆคนมีอาการบาดเจ็บ นักเตะหลายๆคนโดนแฟนบอลฟิลิปปินส์แซวอัมโดนเวียดนามมาอัมยับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บความแค้นตรงเนี้ยไปสะสางให้ได้นัดที่เล่นในบ้านเราวันที่สามสิบไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรลงไปใส่ให้เกินร้อยแฟนบอลรออยู่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเกมนี้เกมสำคัญคือในเมื่อเราพลาดมาแล้วเกมแรกเกมนัดนี้แหละเล่นในบ้านมันเป็นเกมที่เราต้องแก้ตัวไว้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดจริงๆ ชนะเข้าชิงให้ได้ เพื่อตอบแทนแฟนบอล แชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้แต่ต้องเข้าชิงไว้ก่อนคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะชุดไม่เต็มอะไรก็ตามแต่อย่างที่บอกว่าด้วยมาตรฐานเนี่ยมันต้องผ่านฟิลิปปินส์ให้ได้ในมุมมองของผมนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมกันตอนนี้ทีมชาติไทยเราเนี่ยกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินทางกลับตั้งแต่เช้าเลยนะ อิชิอยากให้กลับเช้ากลับมาฟื้นฟูร่างกายที่โรงแรมแล้วก็ recovery ในช่วงเย็นแต่ไม่ได้มีการฝึกซ้อมใดๆจะมีการฝึกซ้อมแบบ Official Training คือในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะซ้อมที่ราชมังก็จะใส่แท็กติกรายละเอียด เกมรุกจะเต็มก่อนจะเล่นวันที่สามสิบ รอดูเลยคุณผู้ชม ไปเชียร์กันเยอะๆแล้วกันอย่างที่บอกว่า เนี่ย นักเตะเชียร์อีชิเชียร์ให้มากันเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อชวนมาเชียร์แล้วเนี่ยแฟนบอลมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเตะไทยต้องใส่เต็มจริงๆว่ะผม มันไม่ต้องไม่มีข้ออ้างแล้วเกมนี้คือมันต้องชนะ ชนะและให้เข้ารอบด้วยอ่ะ สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สองเนี่ยต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้จริงๆคุณผู้ชมมันไม่มีคำพูดอื่นละ เออจริงๆนะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่ากระแสของฟุตบอลไทยเนี่ยเราเนี่ยถูกวิจารณ์เยอะ ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยรูปแบบการเล่นวิธีการเนี่ยมันยังไม่ชัดอ่าเขาเรียกอะไรมันมันยังเปลี่ยนในทุกๆเกมอิชิยังหาสิบเอ็ดตัวจริงที่ที่ลงตัวยังไม่เจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและอย่างเป็นทีมชาติไทยชุดที่ไม่ full team แหละก็เข้าใจอย่างหนึ่งก็แก้ไขปัญหาต่อไปแต่อย่างที่บอกว่าพอมันมาถึงนัดที่ชี้วัดถึงการเข้ารอบเนี่ย มันไม่มีอะไรอ้างแล้วที่ผมพูดเสมอต้องชนะเท่านั้น และชนะให้ขาดลอย เชียร์กัน หลายครั้งที่ทีมชาติไทยแพ้เกมแรกและกลับมาได้นะครับในชิงแชมป์อาเซียนเพราะฉะนั้นหวังว่าในวันที่สามสิบธันวาคมเราจะ comeback กลับมาชนะได้แล้วกัน เก็บความแค้นเก็บความผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไข และไปใส่เต็มที่ในนัดนั้นเนี่ยเล่นเพื่อแฟนบอล เล่นเพื่อศักดิ์ศรีและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้เพราะฉะนั้นเชียร์กันนะครับทีมชาติไทยเราเจอฟิลิปปินส์สามสิบธันวาคมก็ หวังว่าจะเก็บข้อผิดพลาดไปแก้ไขนะ แล้วกลับมาชนะใจแฟนบอลให้ได้อีกครั้งแฟนบอลชาวไทยด่าวิจารณ์เป็นเรื่องปกติเพราะฟอร์มไม่ดีเพราะมันแพ้แต่ในเมื่อถ้าเกิดสมมติคุณกลับมาชนะสามแต้มเล่นดีแฟนบอลเขาก็พร้อมกลับมา support กลับมาชื่นชมเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นใส่ให้เต็มร้อยครับคุณผู้ชมนะอ่ะคุณผู้ชมอยากฝากอะไรให้กับนักเตะทีมชาติไทยคอมเมนต์เข้ามากันได้แบบจัดเต็มต้องซุยเปิดพื้นที่คอมเมนต์แบบจัดเต็มจริงๆนะครับ เปิดพื้นที่อยากให้แก้ตรงไหนอยากให้สู้มากกว่าเดิมเกมรุกเฉียบคมมากกว่าหรือเกมรับต้องปรับต้องแก้ ส่วนตัวผมอยากให้ มีสมาธิในเกมรับอย่าเสียประตูไว แล้วก็ใช้โอกาสให้มัน คมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับประมาณนี้แหละเออก็เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับหวังว่าเราจะกลับมาชนะในเกมนัดต่อไปนะอ่ะ คลิปนี้นะครับขอขอบคุณนี่เลยครับเกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงนะครับการกลับมาครั้งใหม่ของเชื่อแป้งด้วยสี่พรีเซนเตอร์นำโดยมาดามแป้ง ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยแอปทักษะออนแอนทองผสมแล้วก็พิธีกรมากความสามารถอย่างป๊อปวราวุธนะครับตัวแทนสามประกันไฮไลท์ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ คาดไว้มั่นใจเมืองไทยประกันภัยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับ จะได้ถึง สามแสน sub กันแล้วก็ช่วงปีใหม่ ใครไปเที่ยวไหนก็รักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัย แล้วก็ไป enjoy กับช่วงเวลาพักผ่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อแบบจัดเต็มทั้งทีมชาติไทยนักเตะไทยในเจลีกรวมไปถึง ฟุตบอลไทยลีกนะครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เปิดพื้นที่คุณผู้ชมคอมเมนต์ได้แบบจัดเต็มผมก็มาพักผ่อนเช่นเดียวกันมาที่เชียงใหม่ใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ